นี่นะครับข้าวผัด ข้าวผัดสูตรแม่ อันนี้อะไรไก่
ใช่
ไอ้กระเทียมนี่กระเทียมไหนกระเทียมเล็กๆเหรอ
กระเทียม กระเทียม
กระเทียมใหญ่กระเทียมเล็ก
กระเทียมไหนก็ได้
ทำไมทำไมต้องเสียงดังนะ
โอ้ย
ไม่ไม่ ไม่อายก็พอ
ไม่อาย
ประมาณนี้
ก็แล้วแต่ไง
ใส่ไก่ใส่หมูใส่หมาใส่อะไรก็ใส่ไป
เออแล้วแต่จะใส่ขนาดไหนก็ได้
ผัด ขั้นแรกเลยนะไฟอย่าแรง
ไฟอย่าแรง
ใช้ไฟอ่อน
อ่าแล้วก็ไฟแรง
ก็เร่งไฟอ่ะ
เออ
อ๋อเร่งไฟตอนนี้เร่งไฟ ตอนนี้เร่งไฟแล้ว เสร็จแล้วใส่ข้าวครับอันนี้ข้าวไดโนเสาร์
อุ้ย เยอะไหมพอไหมเยอะนะเนี่ย
อ๋อ แต่นมแต่นมหมอ
โอ้ยมันร้อนช่างมันเถอะ ข้าวเป็นก้อนก็บี้บี้หน่อยบี้เบาๆมือบี้แรงให้เดี๋ยวมัน ไก่ไม่สุกก็ไม่เป็นไรนะเพราะเดี๋ยวผัดไปเดี๋ยวมันก็สุกเองอะ
อืม
ทิ้งไว้ประเดี๋ยวก่อน
ร้อนฝ่าย มันอยู่ซูมระยะไกลด้วย เพราะมันร้อน อันนี้ใช้ไฟแรงเลยใช่ไหม
อืม
นี่ดูหน้าตาเชฟ อันนี้คืออะไร
กระเทียมพริกไทยรากผักชี
ยังมีไข่ลาบผักชีใส่เท่าไหร่
ใส่นิดหน่อยใส่พอมันหอมๆ
ใส่วอร์มหอม
ผัดแล้วข้าวข้าวเริ่มหอม
เอานี้ใส่ผัก อะไรนะ
ข้าวข้าวเริ่มหอมแล้วผัดให้ข้าวมันมีกลิ่นหอม
อ๋อใส่ข้าวไม่กลิ่นหอมก่อน
อ่า
อันนี้ใส่ผักต่อ
ไม่ไฟแล้วผัดผัดให้ข้าวมันมีกลิ่นหอมก่อนแล้วนี่ก็ใส่ผัก
อืม
ผักแล้วทีนี้ก็ปรุงรสชาติแล้ว
น้ำตาลเท่าไหร่เท่าไหร่ ประมาณ ช้อนโต๊ะเหรอ
ช้อนชาก็พอ
หนึ่งช้อนชา
ผงชูรสนะแล้วแต่ใส่
นี่ช้อน
แล้วแต่ชอบ ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ทีนี้รีบตีไฟก่อนนะเดี๋ยวจะไหม้
อัน อันนี้อันนี้เท่าไหร่
นิดหน่อย
อันอันนี้อันนี้อะไรครึ่งช้อน
ไม่นิดเดียว
แล้วน้ำปลา
น้ำปลาก็ครึ่งช้อน
ช้อนชา ครึ่งช้อนชา ผงชูรสนิดเดียว
อ่าแล้วก็ใส่ซอสตาภูเขา
ใช่เหรอนี่มันซีอิ๊วขาวนี่ อ๋อซีอิ๊วขาวภูเขาทอง
อ่าซอสตาภูเขาก็แม่เหมือนแม็กกี้แหละแต่ว่ามันจะเค็มน้อยใส่ครึ่งช้อน
อันนี้ต้องใส่ด้วยเหรอ
ซีอิ๊วดำไง
ซีอิ๊วดำหวานป่ะ
อย่าอย่าถามเด็กว่าต้องใส่ไม่ใส่ก็บอกว่าจะเอาสูตร
ไม่ไม่
แม่ก็ไม่ต้องถาม ถ้าจะเอาสูตรแม่ก็ไม่ต้องถาม
ถ้าซีซีซีอิ๊วเท่าไหร่ใส่ซีอิ๊วเท่าไหร่
ใส่นิดเดียว
ไอเนี่ย
อันนี้ก็ประมาณครึ่งช้อน
ครึ่งช้อนชาครึ่งช้อนโต๊ะ
ครึ่งช้อนชา ครึ่งช้อนโต๊ะ
อะไรวะ
ซอสพริกอะเยอะหน่อยซีอิ๊วดำนิดเดียวใส่เพราะ
งงวะ มีสี
มันมีสีเออ
อันนี้ก็แค่นี้ ผัดไปเรื่อยๆเอาใส่ไข่ทีหลังเหรอ
แล้วทีนี้ก็ใส่ไข่ ใช่
ธรรมดาก็เขาจะไข่ก่อนใช่ไหม
ใช่
อันนี้ใส่ไข่ทีหลังเพื่อ
สูตรโบราณเขาใส่ทีหลัง
เพื่ออะไร ใส่ทีหลังนี่มันจะดีกว่าไง
มันก็ไม่เละไง ใส่ก่อนก็เละเทะไปหมด
อ๋อ
แล้วก็ใส่พริกไทยนิดหน่อย
นิดหน่อยนี่เท่าไหร่
ก็โรยๆเนี่ยแหละแล้วแต่ชอบ
ช้อนครึ่งช้อนชา
แล้วแต่ชอบ แล้วแต่ชอบ ไม่ต้องเยอะใส่ไปนิดหน่อย โรยๆให้ทั่วนิดหน่อย เออ
แล้วเราต้องผัด ผัดขนาดไหน
ผัดอะไรขนาดไหน
อันนี้ไฟแรงปะ
ไฟอ่อนสิ
ขอใช้ไฟอ่อนเลย
ก่อนที่เราจะปรุงเนี่ยตั้งแต่เราเริ่มปรุงเนี่ยเราเปิดไฟอ่อน
อ๋อแล้วค่อยเปิดไฟแรงอีกที
ไม่แรงแล้ว
อ๋อแค่นี้หมดเลย
ทีนี้ก็เออนี่ก็จบแล้วไข่สุกก็จบแล้ว
อ๋อรอไข่สุก เสร็จแล้วก็เอาได้สูตรไปหา เอาไปทำมาหากินได้แล้ว อร่อยยัง ไม่เอาเดี๋ยวกินทีเดียวเลย สูตรโบราณใส่ไข่ทีหลัง
แก๊ส
จ้าเอ๋จ้าเอ๋อยากกินก็มา มันต้องอร่อยกว่าธรรมดาแล้วเพราะมันเป็นข้าวไดโนเสาร์ แต่มันแช่เย็นอีก
ไม่เกี่ยวแช่เย็น
อ้าวไม่อะ เกี่ยวดิเกี่ยววะ เอานี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว นี่ซอส ซอสพริกศรีราชา ภูเขาทองฝาเขียว พริกไทยไหนวะนี่ใช่ เมื่อกี้ถ่ายอันนี้ใช่
อืม เหมือนกันแหละ
เสร็จนะครับ เสร็จแล้ว